ยินเสียงอึดแล้วเด็ก
อึ่งจ้าอึ่งเอาบ่ค่ะ
ขายจังไหนครับ
220โลนึงค่ะ
โอ้ยพี่แพง
เอา200ถ้วนสิล่ะนะจะขายเอาหน่อย
220กับ200ถ้วนต่างกันตรงไหน
นึกว่า บ่
220
220กับ
อ๋อ
220 บาท
200 เขาคือว่าโลละ100มาส่ง
ว้ายโลละร้อยมันบ่มีแล้วลูกมันเบิดแล้ว
อันนี้ อึ่งไข่ไหมครับเนี่ย
ตัวไข่ตัวบ่ไข่ค่ะ
อันนี้คะกัน
ค่ะ เอาไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวตะไคร้ใส่ไหอันเอา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอันนั้นถ้าย่างขายไม่เท่าไหร่ครับนะ
ถุงนั้น150
150
จ้า
ทั้งถุงเลย
จ้า ทั้งถุงเลยค่ะ
อืมโอเค
เอาไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ย่างซุปย่างแห้ง
อ๋ออันนี้เขียดอันนี้เขียด
อึ่งหน่อยอึ่งแบบนี้แหละ
อึ่งน้อย อ๋อแบบนี้
จ้า
อ๋อ
เนี่ยนี่เราอึ่ง
เดี๋ยวมาครับ
มอสไซค์
260ก็
นี่ล่ะอันนี้อะไร ปลา
หน้า
นี่ไงที่ลูกค้าก็ทำโอ้ยกบ มึงบอกกบไปดิ หรือว่าเรามาเร็วเกินไปวะ อันนี้ก็จะเป็นผักทั่วไป
โลเท่าไหร่ครับ
คุณขายโลเท่าไหร่
เอา
โอ้โล200
200
รถได้หลายปานใดรถบ่นี่
มันมีอึ่งไข่เฉพาะอึ่งไข่ไหมครับมีไหม
นี่เดี๋ยวก็เลือกไข่บ่ไข่ขึ้นนี่เหรอไข่
เอาเนี่ย แต่เราต้องเลือกเอาเอง
ไข่
ผมจะไป
นี่ก็เดินเดิน
รถได้บ่
ไข่มดแดงอยู่ไหนวะ เออลืมจะมาหาไข่มดแดง อันนี้อึ่งไข่ไหมครับเนี่ย
จ้ะอึ่งรวมจ้ะ
อึ่งรวม
จ้ะไข่สดบ่มีจ้ะมีแต่รวม รวมผสม
โลเท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
200
จ้ะ200เดียวได้จ้ะ
อืม
เอาปากกาใส่ถุงกระต่ายใส่ไหนำจ้ะ ใส่ถุงกระต่ายแบบนั้นให้นำจ้ะ
อันนี้แมงอะไรอ๋อ
อันนั้น แมงจีโนนค่ะถุงละ100จ้า
อ๋อ ไหนละเพื่อน
เอาละคะ ดึงถ้ามีถุงตะไคร้ใส่หายจ้าไปไกลได้จ้ะ
มีตะไคร้ให้ โอเคครับเดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งครับ
เอามัดไปดีๆมัดไปคนละอันเลย
โล200
บอกว่าจะห่วยปลามือเหนียวเอาได้ล่ะ ผู้เดียว จะหาอุเจนกินเบิดซีโร่ผู้ดีเบาหวาน
อิหยัง
มึงซื้อยัง
นี่
ขายแต่ว่าแม่ค่ะ
แม่ค้าใจดีแถม
ตัวนู้นก็มีตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยวเลย
เพราะมันอยู่เดี๋ยวจับไปอีกนิดหน่อย
ก็รวมกันนะคะเด้อ
ทำไมไข่มดแดงยังไม่เห็นมีปะ
ราคารวมจ้า โอ้น่ะคนบอก
อันนั้นก็ใส่ถุงตะข่ายให้
อ้าว2 โลขีดหนึ่งค่ะ
ตะไคร้กูเสือเอา
อ้าวเขาไม่มีให้เนี่ย
ค่ะโอ้
เนี่ย
เขาต้าบ่คะ เขาต้าอีดีบ่คะ โถได้ค่ะเด้อ
เน็กพากูไปเบิ้งนี่นะ
2 โลขีดหนึ่งจ้า360
เออ60ค่าตะไคร้บอกให้พอใครบอก
อันนี้ซื้อถุงเพิ่มเท่าไหร่
โอ้ยแม่ค่ะเขากำลังสิขายประเดิมนี่ค่ะขาย
อันนี้เราซื้อถึงถุง
พอสุด
ถุงเพิ่ม 10 บาทถุงเพิ่ม10 บาท
เพิ่มจากบาท 10 บาท
ถุงอันนี้ 10 บาทพอดี370
แต่มันตาย
บาทค่ะ
เก็บของว่าเอาบ่เอา
300
เฮ็ดเพราะผู้เขาบ่มักนะครับ
ไข่มดแดงเขามีไหมครับ
307เนาะค่ะเนาะ
เอาเนี่ยครับ
306 ตัว
มันไกลไหมครับ
โอ้ค่าแยงจะจ่ายแล้วเนาะ
เอาเดินไปฝั่งโน้น
ผมจ่าย
โอ้หายแล้วเนาะ306มันก็สี่
ทอด 104
ค่ะ
โอ้ยทำตามจริง
เด็กๆตลาด
เฮ็ดขอเฮ็ดกันบ่เอา
เนี่ย
นี่เสียง
พากูมาเบิ่งร้านนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราเพิ่งเอาไป
แล้ว
โอ้โห
นี่ ในมึงเอาบ่เนี่ย แมงอีนูนเออถุง
นี่กี่นู่นดิ
จ้าไม่กี่หน่อยทุ่งหน่อยจ้ะ
ละ100
บาท นึกว่าถุงละอัน40 50
ใหม่ๆสดๆจ้ะ
100 บาท100ก็เฮ็ดโงกเก่าบ่
ร้อยละบอกไก่ ร้อยกว่าโตคนนี้
อันนี้เลือกได้ใช่ไหมครับ
อันนี้เลือกได้จ้ะ ตัวละ200เลือกได้
แถมตะข่ายไหมครับมีตะข่ายใส่ให้ไหม
นี่จ้ะ
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
ใส่นี้ก่อนจังใส่ตะไคร้ 200
200แถมตะข่าย
จ้ะ
ว่าอันนี้ลูกคนขายโลละ
เอ้ยมึงจะพูดทำไมเออ200เน็กเลือกให้กูนะ
อันตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะเบิ่งโตใส่กันจ้ะ
เลือกได้ใช่ไหมครับ
อยากได้จ้ะ
เน็กเลือกกูเนี่ย
เออไปเลือกรถตัวใหญ่อะเอาตัวใหญ่มาสิ
ตัวใหญ่เอาโลนึงอะครับ
อารมณ์
พยายามเลือกตัวไข่ให้หน่อยจ้ะ
นี่จะไข่อ่อนๆจ้ะ
คือบ่ใส่ถุงหิวน้ำเนี่ย
ฮะ ก็สิตายนะ
บ่ตายหรอคือมันบ่ตายง่ายคือกบคือเขียดเลย
มันเอาไหม
ไอ้ไข่มดแดงนี่อยู่ตรงไหนครับ
ไข่มดแดงนี่
แดงหยาบแน่อยู่แล้วส่วนมันเบิ
อันนี้
เพราะว่ามัน
ดหนามันเลยเด้
เอา
เป็นเป่งเบิดจ้ะ
เอาเหรอ
คือได้เท่าไหร่ อร่อยนะ
เดี๋ยวนี้
อันนี้ผมไปไกลเอาตัวสดๆนะเดี๋ยวตัวตายง่ายนะ
โอ้ยอหย่างละสามตัวนี่มันก็จะตายไป
อืม
นี่นะ
นี่เด้ไข่แต่ว่ามันเป็นไข่บ่ใหญ่
นี่
ไข่ไม่เยอะค่ะ
มันออกนะ
ไข่แต่ไข่ไม่เยอะ
มันเพราะ ฝนมัน ตกหลายทีแล้วค่ะ
กินยังไงเลยบ่จ๊ะ
อะไรนะครับ
อ่ะยืมเลย
มันโลทีหนึ่งแถม
แถมครับผมขอบพระคุณครับผม
จ้าค่ะแม่